กราบนมัสการพระคุณเจ้าค่ะ ดิฉันนางสาวจิรนันท์วายุรกุล จากหอผู้ป่วยสงฆ์อาพาธอายุรกรรมหนึ่งโรงพยาบาลสงฆ์ค่ะ ก็วันนี้นะคะ ดิฉันจะขออนุญาตสัมภาษณ์พระคุณเจ้าที่เกี่ยวกับการดูแลตนเองนะคะ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับพระภิกษุอาพาธรูปอื่นในการดำรงชีวิตนะคะ
อืม
เดี๋ยวขออนุญาตให้พระคุณเจ้าแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
อาจจะอาตมาชื่อพระสายชลห้วยหงทองอยู่วัดกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมจ้ะ
ค่ะ พระคุณเจ้าบวชมากี่พรรษาละคะตอนนี้
ยี่สิบสามพรรษาแล้วจ้ะ
ค่ะ ก็ระหว่างที่บวชนี่มีปัญหาสุขภาพอะไรไหมคะ
ก็มีโรคเบาหวานความดันไขมันจ้ะมีสามโรคจ้ะ
อืม เป็นมานานไหมคะตอน
เป็นมาสิบห้าปีแล้วจ้ะ
ค่ะ รักษาที่โรงพยาบาลสงฆ์เนาะ
ใช่จ้ะ
ค่ะ ตอนที่เป็นระยะเวลา สิบห้า ปีที่เป็นมานี่เป็นยังไงบ้างคะ รู้สึก
ก็ก็สูงสุดคือน้ำหนักมันเยอะไปร้อยยี่สิบกว่าโลนั่นแล้วก็มาเข้าคอร์ส
อืม อื
ที่โรงพยาบาลสงฆ์นั่นแหละจ้ะ
มค่ะ
เอวันทีก็ขึ้นไปสูงสุดที่สิบห้า
อืม
สิบห้ากว่า
ขึ้นไปเยอะเลยเนาะรอบนี้ก็เลยมาเพื่อที่จะปรับเปลี่ยน
ขึ้นไปเยอะ อ่า
น้ำตาลแล้วก็ลดน้ำหนักเนาะ
จ้ะ
ค่ะ แล้วก็อ่าพระคุณเจ้านี่มีปัญหาสุขภาพในส่วนของน้ำหนักเกินเนาะ
อ่าจ้ะ
ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของเบาหวานที่น้ำตาลสะสมเนี่ยขึ้นสูงมาก
อ่าจ้ะ
ค่ะ แล้วก็มีในเรื่องของอะไรอีกไหมคะ
ไอ้พวกน้ำตาล
ไขมันพอกตับ
ไอ้ไขมันมีไขมันพอกตับแล้วก็ไอ้อะไร
อืมค่ะ
ไอ้ไอ้กระเพาะปัสสาวะรั่วอะไรเนี่ยพวกนั้นนะไอ้พวก
อืมค่ะ ค่ะก็รอบนี้มาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเป็นยังไงบ้างคะสำหรับการดูแลตนเองในรอบนี้
อืม ก็รู้สึกดีขึ้นจ้ะ
ค่ะ
อืม
อ่า น้ำตาลนี่เป็นยังไงบ้างคะกับน้ำหนัก
ก็ใจก่อนมานี่น้ำตาลก็สามสามร้อยสองร้อยกว่า
อืมสูงมาก
ตอนนี้ก็เหลือร้อยกว่า
ค่ะ
อืม
แล้วก็น้ำหนักนี่จากเท่าไหร่คะ
น้ำหนักไอ้ที่เข้าเขาไอ้เข้ามารอบนี้คือสิบร้อยสิบสามโลร้อยสิบสาม
ร้อยสิบสามโลค่ะ
อ่าจ้ะ
ปัจจุบันนี่เหลือเท่าไหร่คะ
ปัจจุบันนี้เหลือเก้าสิบสามโล
โอ้ ถือว่าลดเยอะมากเลยนะคะจาก
ลงไปยี่ยี่สิบโล
ใช่ ถือว่าเยอะในระยะเวลา
สามเดือนจ้ะอ่าจ้ะ
สามเดือนเนาะอืม แล้วก็น้ำตาลลดอีกเนาะ
อืม
แล้วก็เหมือน อ่า มีการลดใช้อินซูลินด้วยไหมคะ
ใช่จ้ะเพราะว่าก่อนมานี่ฉีดอินซูลินราวร้อยเจ็ดสิบกว่า unit
อืม ถือว่าเยอะมากเนาะค่ะ
เยอะ ตอนนี้เหลือแค่หก unit
ตอนนี้ โอ้ ลดไปเยอะมากเหมือนกันเนาะ
อืม
สำหรับการมาปรับการดูแลตนเองในครั้งนี้เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ
อืม อ่าจ้ะ
การดูแลตนเองในครั้งนี้รู้สึกว่าปรับเปลี่ยนได้แล้วมีความรู้สึก
ก็ปรับเปลี่ยนก็รู้สึกดีขึ้นจะลุกกระฉับกระเฉงขึ้น ร่างกายก็คล่องแคล่วขึ้นก่อนมานี่โอ้โหลุกแล้วก็นั่งแล้วมันปวดเมื่อยชาตามขาเนี่ย
อืม อืม
กว่าจะลุกได้ก็ต้องนั่งสักพักก่อนแหละ
กว่าจะลุกได้เนาะ
ไม่งั้นก็ไม่งั้นก็เซเลย
ใช
อื่มจ้ะ
ค่ะแล้วก็คิดว่าการที่เรามาดูแลตนเองในครั้งนี้เนี่ยอุปสรรคเป็นยังไงบ้างคะมีไหมอุปสรรค
ก็มันอยู่ที่ การแรงบันดาลใจของเราเราต้องมีแรงบันดาลใจที่ความมุ่งมั่น
ค่ะ
ตั้งใจที่ว่าจะทำจริงเพื่อจะลดจริงเพื่อเพราะตอนนี้อายุก็ชักจะเยอะขึ้น
อืมค่ะ
ก็ร่างกายมันก็ชักจะถอยลงไปแล้วแหละจะก็เราต้อง
อืม
ไปสร้างให้มันแข็งแรงขึ้น เพื่อ
อืม
เราจะได้อยู่ไปได้อีกนานๆ
อืมดีเลยค่ะแล้วคิดว่าเอ่อการใช้ชีวิตตอนที่อยู่ที่วัดกับตอนที่อยู่โรงพยาบาลนี่การกับสำหรับการปรับการดูแลตนเองนี่เป็นยังไงบ้างคะ
อืม ตอนเจอถ้าอยู่วัดอยู่วัดก็ตอนเช้าเช้าพวกกลางวันเช้ากลางวันนี่มันก็จะไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกายเท่าไหร่เพราะว่าเรามันต้องไปบิณฑบาตมั่งกวาดลานวัดไอ้ล้างห้องน้ำห้องน้ำอะไรเนี่ยกิจกรรมมันก็จะมันก็มีจุกจิกนะแต่ก็ถ้าจะออกกำลังกายสามเวลาเนี่ยไม่ได้
ค่ะ อืม ไม่ได้เลย
เราเต็มที่ก็ได้แค่เวลาเย็น
ค่ะ
นะเวลา
สำหรับโปรแกรมเข้าเอ่อออกกำลังกายที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ทุ่ม อ่า ก็เข้าไอ้สามเวลาจะเช้าหนึ่งชั่วโมง ไอ้บ่ายหนึ่งชั่วโมงเย็นหนึ่งชั่วโมงเป็นสามชั่วโมงอืมจ้ะ
อืม ถือว่าดีเลยเนาะสำหรับการเปลี่ยนพฤติกรรมเพราะว่า
อ่าจ้ะ อืม
อะไรๆก็ดีขึ้นเนาะค่ะ
อ่าจ้ะ
แล้วก็อ่าคิดว่ากลับไปครั้งนี้อยู่วัดจะมีการเปลี่ยนพฤติกรรมยังไงไหมให้
ก็จะไอจะเอาที่อยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยเป็นเป็นเป็นต้นแบบเพื่อจะได้ไปทำที่วัดอย่างเป็นต้นแบบหมายความว่าเราก็จะได้
ค่ะ
ไอมีกิจกรรมตอนช่วงยามเย็นถ้าว่างเราก็จะเพิ่มกิจกรรมเพื่อออกกำลังกายเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ส่วนไอ้พวกกวาดลานวัดล้างห้องห้องน้ำอะไรทำกิจกรรมอื่นๆนั้นก็ตามกิจวัตร แค่ไม่ให้บกพร่องขึ้นนะจ๊ะ
อืมค่ะก็ อ่าพระคุณเจ้าก็มาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมดูแลตนเองเนาะก็อ่าดิฉันเนี่ยขออ่าเป็นกำลังใจให้นะคะพระคุณเจ้านะคะในการดำรงชีวิตต่อไปแล้วก็คงการดูแลตนเองแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ
อืม อืม
ค่ะท้ายนี้นี่อยากจะขออนุญาตให้พระคุณเจ้านะคะมีส่งกำลังใจให้กับเอ่อพระภิกษุรูปอื่นที่มีปัญหาสุขภาพหน่อยค่ะ
อืม อาจารย์สำหรับไอ้พระภิกษุสงฆ์ก็มันก็อยู่ที่ใจใจของเรานี่แหละว่ามีความมุ่งมั่นไหมแล้วก็ การลดอาหารไอ้ลดน้ำหนักนี่หรือคุมอาหารเนี่ยมันอยู่ที่เราเพราะว่าตามที่มาอยู่ที่โรงพยาบาลนี่มันก็ จากวันวันวันหนึ่งก็มันแค่พันสองแคลอรี่เนี่ยก็คือหมายความว่าข้าวหนึ่งทัพพี กับข้าวนี่ก็ให้เป็นเน้นพวกผักพวกผักพวกไอ้ผลไม้
อืม
ก็พวกของมันของอะไรนี่ก็ให้งดไป มันก็อยู่ที่ใจเราแล้วก็ เราตัดได้เราเลือกได้เพราะเราบิณฑบาตมาเราก็ หยิบที่เราจำเป็นว่าจะฉันแล้วพอมาอยู่โรงพยาบาลนี่จะรู้แล้วว่าฉันเท่าไหร่
ค่ะ
ก็คือหยิบแค่นั้น
อืม
อ่าฉันแค่นั้นพอแล้วก็ออกกำลังกายก็พอจะ อยู่ที่ใจครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับการสัมภาษณ์ในครั้งนี้นะคะ ค่ะท้ายนี้นะคะดิฉันนะคะในนามพยาบาลอายุรกรรมนะคะของโรงพยาบาลสงฆ์นะคะขอเป็นกำลังใจให้นะคะพระภิกษุอาพาธทุกรูปนะคะที่มีความตั้งใจนะคะที่จะดูแลตนเองนะคะเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะเพื่อให้โรคของตนเองเนี่ยมีอาการที่ดีขึ้นนะคะก็ขอบคุณมากค่ะ
จะเจริญพรจ้า